เหตุการณ์ต่อมานี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นรุ่นพี่ค่ะกะจะไปสางแค้นกับรุ่นน้องก็ควงปืนไปเลยนะคะจะไปยิงรุ่นน้องแต่ปรากฏว่ากระสุนนั้นเฉี่ยวไปโดนปู่แล้วก็หลานที่นั่งเล่นนั่งกินขนมอยู่หน้าบ้านบาดเจ็บทั้งคู่เลยค่ะ จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยอัมพรไพศาล 3 ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดที่นนทบุรีไปพบนายวิเชียรอายุ 67 ปีค่ะถูกยิงเฉี่ยวคิ้วขวาแล้วก็หลานชาย 8 ขวบถูกยิงเฉี่ยวหูขวาเจ็บทั้งคู่ค่ะอาสากู้ภัยก็ได้ทำแผลแล้วก็พาทั้งสองคนเนี่ยส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดกันไปผู้บาดเจ็บนะคะที่เป็นคุณปู่เนี่ยก็เล่าว่าหลานออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้านตามปกติจังหวะที่แบ่งขนมให้หลานนะคะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นค่ะ
ไม่รู้เขาทะเลาะกันสองคนอ่ะไอ้คนไอ้มาหาเนี่ยหน้าบ้านไอ้คนนั้นอยู่ในบ้านยิงออกมา ด่าเขาว่ายิงโป้งมาดูเด็กอยู่คุยกับเด็กอยู่จะเอานมให้เด็กด้วยสองคนเด็กมาขี่จักรยาน
ซึ่งในแม็กอายุ 28 ปีนะคะบอกว่าขณะเปิดประตูบ้านเพื่อจะไปกินข้าวถูกรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะคะเดินเข้ามาถามว่า มึงลงเฟซอัดเสียงท้ายิงกูเหรอ จากนั้นแหละค่ะชักปืนยิงเลยคือไม่ฟังคำตอบด้วยนะคะ
ครับ
ชักปืนเลยยิงนัดแรกแต่ว่าไม่ถูกค่ะยิงนัดที่2ตนเห็นท่าไม่ดีแล้วรีบหนีก่อนทีนี้มาทราบภายหลังว่าไอ้ที่เขายิงมาเนี่ยที่ไม่ถูกตัวเขาเองเนี่ยไปโดนปู่กับหลานที่อยู่บ้านติดกันค่ะ
คือเหมือนเขาจะยิงผมเขาบอกว่ามึงอัดคลิปเสียงท้ากูเหรอจะยิงกูเหรออะไรประมาณนี้ครับแต่คือซึ่งผมไม่ได้ท้ายิงอะไรเงี้ยครับเขาก็ยิงออกมาเลยไม่ได้
เคยทะเลาะกันไหมพี่
ก็ทะเลาะกันปกติครับทะเลาะกันแล้วก็ดีกันไปเรื่อยทะเลาะกันปกติแล้วก็ดีกันไปเรื่อยครับมีแค่กับแกคนเดียว ครับ
เรื่องอะไรพอจะบอกได้ไหม
ที่ทะเลาะกันผ่านมาครับ
อืมใช่
ก็พวกเรื่องเงินเรื่องอะไรปกตินะครับ คือเขามีเงินผมมีเงินไม่ได้แบ่งกันอะไรประมาณนี้ครับ
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้ข้อมูลของผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบีอายุประมาณ 30 ปีค่ะขับรถเก๋งสีขาวหลบหนีไปชุดสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีจากเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านบริเวณนั้นนะคะอยากให้กลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องย้ายออกไปไม่ใช่อะไรไม่รู้วันหลังเนี่ยจะมีอีกหรือเปล่านะคะไม่รู้จะมาโดนคนในครอบครัวของเขาหรือเปล่าอะค่ะที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นชอบมามั่วสุมสูบกัญชาดื่มน้ำกระท่อมกันเสียงดังเร่งเครื่องยนต์ยามวิกาลด้วยเอือมระอากันมากแล้วค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ